ขอดูมือหน่อยได้ไหมฮะ
โบ
อ๋อ
โบ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาจะไฟมามันก็ไม่หายแต่เจ๊ มันอยู่ในคันหูที่อะไรคนลุกทุกที อาบน้ำสักหัวน้ำของเขาหนูก็เอาสาวไฟไปอย่างนี้ขันตัวแดงก็ยังขันอยู่ดี จะหลับจะนอนที่นอนเลยที่คันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อะไรนะ
โอ้คนมาตั้งเยอะแยะร้องให้มันดีๆได้ไหมครับอ๊อฟ
เมื่อกี้เมื่อกี้ร้องว่าอะไรครับ
เออ
อ่า ฟังใหม่ชัดๆแบบไม่มีดนตรีหลายๆคนจะได้เข้าใจว่าอ๋อร้องถูก
อ่าเอาอีก
คันฮี
นี่นี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนสอนร้องเพลง
อย่ามาสอนฉันจะเป็นนักร้อง
ฉันเป็นครูสอน
อ๋อเหรอ
เออเงียบเลย
มา
สระอู
ปากกลม
อ่า ทำดิเคยไหม
ๆขอนึกก่อน
ทำปากกลมๆเคยครับ
ตอน ตอนที่เสียไปล้านหนึ่งก็ไม่ได้โดนเหมือนกัน ลืมไปเลยอ่ะ เอาใหม่นะ
อ่าอ่าลองดูลองดูคันหูทำปากกลมๆแล้วออกเสียง
คันหู
เนี่ยเนี่ย โอ้ยเอ๊ะ อะไร
ติดติดติด
อะไร
อะไรติดเนี่ย
อะไรติดปาก
ปุ๋ยผ้า
อ๋อ
ไม่ดีอ่ะ
ผ้าไม่ดีเลยเนี่ย
เออ
ขุยร่วงตลอด เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่มีอุปสรรคแล้ว
เออ
บอกให้ไปโกนแล้ว
ผ้าผ้า ผ้านี่โถ
เอา
ผ้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อบอกให้เปลี่ยนพื้นใหม่แล้ว
เออ
คันหู
โอ้โห เดี๋ยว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 ผมไม่เข้าใจ
ทำไมครับ
ร้องเพลงทำไมไม่ใช้ลูกคอ
อ้าว
หมุนมือทำไม
สิบสี่สิบห้าเพลงเราไม่อยู่
ทำอะไร
สิบสี่สิบห้าเพลงมันก็ต้องเหนื่อยบ้างสิ
เออ
ร่างกายมันไม่ผลิตลูกคอไหม
ผลิตเลย
อ๋อนี่
ร่างร่างกายมันไม่ผลิตลูกคอฉันก็ต้องใช้แท็กติกช่วยไหมล่ะอยู่
อ่า โอ้
เทคนิคก็คือ
หมุนใหม่
อ่า
ไม่เชื่อลองดู
อ่ะ
คันหู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออได้ feel นะ
แหม
กูว่ามันต้องเคยแหละ
อันนี้ฉันไม่เท่าไหร่ข้างล่างหัวเราะด้วย
เนี่ยพอทำอย่างเงี้ยคนเขาก็คิดว่าแกเป็นเก้งเป็นเป็นนู่นเป็น
เป็นนู่นเป็นนี่
เออ
เออเป็น
พูดกันตรงนี้ คนอยู่เยอะแยะมากมาย
ลง YouTube เลย
ลง YouTube ได้เลยครับออฟประกาศตรงนี้ว่าออฟไม่ได้เป็นเกย์ครับ
อ่าแก้ข่าวเลย
นี่ ทุกอย่างทุกอย่างคือการแสดง
ใช่
ใช่ครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเวลาอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับออฟอยากให้ทุกคน
ขอ confirm
อ่า
มีความสุขมากที่สุด